ถอยบ่ได้แล้ว เอา บ่แม่นดอก ถอยยังถอยบ่ได้
<laughs> มันน้อยเนาะ
เก่งเกิน
อะไรกันวะ ได้บ่น้อ วันนี้ สป. เอาขี้หินมาลงทางเข้าบ้าน
หมดเลย ซ้ายหมดเลย ซ้ายหมด ซ้ายไปอีก ซ้ายไป ซ้ายไป ซ้ายอีก อีก อีก พอ พอ ยิงแล้ว
เสาบ้านนี่ เสารั้วนี่เอาไว้นะคะ
ไม่ได้หรอกแม็ก เดี๋ยว เดี๋ยว เดินหน้าไปก่อน
เอาไว้ เอาไว้ อย่าถอนออกให้เด้อ
เอาหัวออกเลยบ่นี่
บ่ บ่ เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
บ่ทันมีเงินทำประตูนะ
พอ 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 เดี๋ยว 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 เข้าไม่ได้หรอกแม็ก
อยู่นู่น เดินเข้าไปในบ้านเหรอ
ต้องตีห่างอีก
เอาเดินหน้า
เอายังไง
เดินหน้าได้ไหม ถ้าเดินหน้า
เดินหน้าไป
เดินหน้ากับถอยหลังอันไหนเข้าง่ายกว่ากัน
เดินหน้าเนาะ แต่
เดินหน้า แต่ว่ามันต้องกลับหลัง
นู่นไง มันตรงขึ้นไปนู่นได้อีก แล้วเราค่อยกลับออกมาไม่ได้เหรอ ลานหน้าบ้านนั่นไหม
เอาหัวออกก่อนบ่ เอาหัวออกบ่นี่
ขุดติล่ะ
เอาหัวออก
เอาหัวออกนี่
ก็เอารถอันพ่วงแหมหาออกเลยแหม
บ่ได้ดอก
นี่แอบบิดมานี่ได้อยู่เอวอ่อนบิดได้อยู่
ขึ้นไปถอยแม็ก
แม็ก
ไป
ไป แลน วิ่ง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 อันนี้กำลังเสริมนะ
ตัวช่วย
แต่ถ้าดีๆมันก็ว่าไปมันไปยางฮะต้นไม้เข้าไป
เออ
มาละ
เข้าได้ไหม
คนกำลังนอนแสบๆเว้ยโอ้ยเบิ่งก็มาปลุกกัน
เขาปลุกมาถ่ายคลิปสิ
เบิ่งหน้าติล่ะสดกว่านี้กับปลาในตลาดล่ะ
แม่นบ่
อืม
เอากลางวันแสกๆเลยเนี่ย
หึ
ฮะ
อะไรกลางวันแสกๆเอากันนอน <laughs> ว่ามีอย่างเงี้ยก็นอ้นตัว
นอนกลางวันแสกๆเลยบ่ <laughs> โอ คิด ไปไกล
เอาถ้าเจ๊จ๋าอยู่บ้านเจ๊จ๋าจะนอนไหม
ก็นอนแหละไม่
เออ
มีอะไรทำเนาะ
มาตีมานี่เด้อเพราะเอวอ่อนเข้าเด้อ
คนว่างงาน
คนมันมีเวียกเนาะบ้านเรานี่มีรักแท้นะบ้านเจ๊จ๋ามีรักแท้หรือเปล่า
โอ้รักแท้สีม่วงด้วย
น่ะ สีขาวก็มีรอมันเปลี่ยนสีก่อนแป๊บนึง
สัปเหร่อบ้านสัปเหร่อมีรักแท้วะพี่อะบ้านเฮาบ่มีรักแท้วะ
<laughs> นี่ รักแท้ได้นี่
<laughs>
อันนี้ก็รักแท้เหมือนกันยืนอยู่นี่
ให้รถนั้นไปก่อน
เอามายืนเห็นอย่างกันนี่คือ
เออ
รอเขาสิถอยเข้ามา
เขาสิแนมเห็นเฮาอยู่บ่นี่
เออ
แม็กเดินไปหน้าไปก่อน
รอเขาสิถอยเข้ามาก็พากันไปยืนอออยู่ทั้งหน้านั้น
โอ้
เดี๋ยว
มันมาหาพ่อบ่นี่
ขึ้นไปใหม่ก่อน
อะไรก็ได้แต่อย่าเหยียบท่อน้ำแตกก็พอ เดี๋ยวมันจะไม่มีน้ำอาบ
มาอีกก่อน
เจ้าของบ้านเสียหลัก
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วเอาเอา เอา
เดี๋ยวขวาลูกอีก
จังใดหัวก็ต้องเอาออกอ่ะ
ยาวออกเถอะ
อย่าเหยียบตีนกันที่
อ้าตำอันนั้นหรือเปล่า
โอ้โอ้
โอ้ยนอ <laughs> เอาไว้ก่อนอย่าฝ่าถอนออก
มันต้องไปแอบฝั่งนู้นเลยไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว
อันนี้ประตูบ้านราคา6 ล้านนะนี่
หัวละ 5-6 ล้าน
หลัก แมน
ปาด หัวเขาแม้จะกินขาดเหรอ
ข้างละ3 ล้านนั่นน่ะ
พับเลย
ทำเป็นว่าไป
ไปหมด ไปหมด ไปอีก
เอ๊ะเออเอามายางตัดกล่องไว้ยังไง
ว่าเบิร์ดเหลือใส่แล้ว โอ้
เอาอีก
พอเดินหน้าไป
พอโอ้
โอ้
ก่อน
ตาม
หัว
พอเดินหน้า
กำแพง
วันนั้นเรากินตำอะไรนะ
หมดอีกขวาหมดอีก
ตำบักหุ่ง
เออวันนั้นตำบักฮุงอันนี้จะเป็นตำอะไรนี่ต้นอะไรนี่
ขวาอีก
พอเลยเป็นยังหัวนั่นไง
แกยังว่าปะอันหัว6 ล้านได้นี่
เออถอดออกเลยเป็นยัง
บอได้ดอก
กลับมากลตีผมอยากเลิกเนาะ
เอากันนี่แม่เอาลูกพ่วง
อาจซอปอซอปอบักเกอร์
เออ
ออกซาเอิ่นเต็มยศเลยเด้งบ่ท่านออกอยู่
มวน
เออ มา มา เร็ว
มาเลยมาเลย
เลยเลยมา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 
อะไรละช่างเอี่ยวยืนกระดิกกระดิกกระดิก
ว่าเลยดันไอ้นี่ออกไปเถอะ
อย่า
รักแท้นี่เอาออก
เท่นี่นะ
ไม่ได้ หายากได้นี่รักแท้นี่
ขี้เล็กกับพ่อขี้
ไม่ได้หรอกแม่เดินหน้าไปก่อนแล้วจะบอกไหม
พูดแรงไปทงหน้าผมถอยหลังมาหลุด
ไปมึงขึ้นไปครับเองไปเกอะ
เดินหน้าไปก่อน
อยากเห็นคือกันล่ะ
ตัวสิได้ค่ะแม่
ปวดนิ้วแล้วได้นี่
เด้อเดี๋ยว
อีกอีก
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอรอรอ
ไปเอาที่ชาร์จแบต
รอให้เขาเข้าได้ก่อน
บ่ได้ลอกดอกรถกับบ้านได้ดับอยู่ดับบ่เป็น
ตามไป
บ่ได้เดี๋ยวรถไถลาก
ตามไป
เลยเลยเลย
แล้วถ้าอันนี้เข้าได้แล้วอันนั้นมันจะเข้าได้ไหม
เอาแล้วรถไถลาก
ไปแล้วเว้ย
ไปตามไปตามไป
ก็ถอย
โอ้ขี้เล็กมานะ
ตามไปตามไป
ได้กินย้อนอยู่เด้อ
มาเลยได้แล้ว
พอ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 
เดี๋ยวรถหรอก
ตามไปตามตามตาม
รอตายละ
อีกนิดนึง
จังใดหัวฟังนี่ก็สิไปแล้วนี้
ต้นไม้เนี่ยเหรอกูเสียดายจัง โอ้ย
พอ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 
ทำไมอ่ะ
ตามไปตามไปได้ยิงล็อกเลยตามไปเดี๋ยวฝั่งซ้ายเดี๋ยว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 หักพวงมาลัยซ้ายไปนิดนึงหักซ้ายไปยืดซ้ายไปนู่นน่ะยืดไปนู่นน่ะนู่นน่ะพอพอพอยิงล็อกไป
ฮักพอดีละขี้เล็กถอยเข่าถอยออก
เลยยิงเลยยิงเลยยิงล็อกไป
มาแล้ว
โอ้ย
ไป
เดี๋ยวโทรกลับนะได้ยินไหม
ไป
สั่งไปแสั่งแล้วเขายังไม่มาส่ง
เออ เนี่ยมันยอมซื้ออยู่
บอยอีก2-3 มื้อ
เมื่อไหร่จะ6 โมงเย็นนะเรารอกินทุเรียนอยู่ รอกินทุเรียนซอปอ
โอ้ยทำงานอยู่เดี๋ยวโทรกลับ
ถ้ามันไปกินในย่างแน่นี่รักมัน เดี๋ยวมันไปใส่บัตร
เบื่อหรอ
บัตร
ร้านนั่นแหละ
ใส่บัตรอีหยังบ่มีบัตรเด้อ
ได้
เลี้ยงอายบ่อายจะพาไป
หาว่า
เลี้ยงอยู่เฮาบัตรอันนั้นเฮาเหลืออยู่
บ้า
เขา300เธอ200 500มันก็ได้เหลือตัวอีกของนี่
ไม่
วัดคนจนนะ
เออ
บอกว่าอย่ามาด่า
เออคุยกันแล้วเศร้าว่า
จ้าจ้าจ้า
ตบปากแตกเลย
โอ๊ย จอดก่อนแบตกูมันฮ้อนหัวไปนั่นละ
<laughs>
กูไม่ได้ช็อตเด็ดต้นไม้ไม่ใหญ่ดา
เฮ้ยเฮ้ย
จมนั่นน่ะจมนั่น
เฮ้ย
ดินไม่เด้อ
โอ้
เฮ้ย
ต้นไม้ต้นไม้
หัวนบ่บิดต้นไม้อันเด้
ต้นไม้
เฮ้ย
อันนี้เฮ้ยอยู่นี่เขาสิได้ยินบ่
บอเขาด่ากูว่าแล้วถือแท้ๆอุ้ยต้นอันนี้แม่
มาให้ติกล้าด่ากูเดินอยู่นี่
กูนี่ล่ะ
เออพระกาดากู
มันมาบ่ได้ก็ตำไปโหลดมันหน่อยพอตัวนี้
<laughs> กำลัง
ว้าว
มันเอ็นซื้อๆดอกเอาใหม่มาค้ำ
ผู้ใดเกิด
ผู้บ่าวไปใส่น่ะ
เออเป็นตาแสบ
เขามานี่ก่อน
ว้าว
สิหาน้ำไปกินดอก
เฮียสั่งเฮียว่าเจ้าคือเป็นตาแซ่บแท้
ห่วย
แคทแคทแคทมึงหลบ
เฮียสั่งเฮียว่าเจ้าเป็นตาแซ่บ
แคท หลบ
อีห้ามึง
หลบผู้ชายกูสิทายผู้ชายก่อน
อุ้ย เนาะ
เขาไปสับ
สับปะเหลือไปสู้มันขึ้นทำไม
โอ้ย อุ้ยเขาไปปลาย่างแม่
เขาว่ายังอยู่บ่น่ะ
เจรัก เขาไปปลาย่าง นำบ่เฮา
คุณ นำ
ไป
ว่าเห็นอันสีเขียวสีผู้ตินั่น
ระวังเด้อถึงคงไหม
พอมัน
หัวไปแม่
ขอบมันไกลอยู่พี่เลย
เออ
ขอบมัน
แต่ว่ามันบิดมัน
โอ้ยเสียดายกกอันสะเดาเด้ว่ะ
แต่ว่าดินเหนียวบ่ต้องย่านนี่
โอ้ยมันบ่ตายดอก เดี๋ยวก็ไปยกมันคืน
บ่เหลือตี
หัวมันบิด
ตำซื้อๆ
เสียงนึง ตำซื่อๆตีมันสิบ่หัก
บ่หักดอก
หักคือเก่าล่ะ
เดินโยกหนาไปไหม มันถูกทางเหรอเด้น่ะ
บ่ไปหยังดอกต้นไม้นั่นบ่ต้องไปบอกมันดอก
เหยียบรถ
มาเลย
เหยียบ
บ่ต้องไปบอกมันดอกแค่
เหยียบอีแคทน้ำเลย
ที่เหยียบเมียน่ะมัน
<laughs>
มันว่าฝนเสาตัวนั้นเด้นั่น
เสาหลักมันบ่
เออ
ข้างละ3 ล้านเด้อ
ข้างละ 3ล้าน
หักแล้วล่ะเกอเปลวออกไป เดี๋ยวเสาออกมันหักแล้ว
นะ
อีหลีบ่ อู้ตายอันกกไม้หักนี่บ่พอปานใดเด้นี่ เสาหัวหักนี่คือสิถือเติบนึงอยู่ดอก อีหลีล่ะ หักแล้ว มันเอ็นตอกเซาะแล้วนี่
มันบ่หามันเอ็นซื้อ
เอ็นเลยค่ะ
ไปไป
ไป
ไปถอยไป
ไปถอยถอยไปถอยไปถอยยาวเลยยาวเลยเดี๋ยวบางคนบางคนบางคนเนาะ
หักขวาหักขวา
โดนน่ะ
เดินหน้าหักซ้ายมาเนี่ย ไปตรงไป
พอป้ายอันนั้นหลุด
ไปกว่าไปกว่าเด้อไกลฮอลง
ตรงตรง
มันมีการโคตร
ก็หากับอีหลามันพับได้
ฮะ
มันพับได้
ภาพบอได้มันเป็นเล็ก
แม่นบ่ ไปเสี่ยมเอา
ภาพได้ไม่ได้ใส่ลงทุนฮะ
หักขวาหักพวงมาลัยขวา
เออ เออ
ไป
ไป
ว่ามันบัง
หักซ้ายเลยทีนี้ ไปลงไปก่อน ลงไปก่อน
โอ้ยคืออยากได้แว่นซอรอแท้เนาะ อุ้ย
มาแล้วออกซ้ายขึ้น ขวาไปก่อนล็อกลูกอย่างนั้นแหละ
กูขุดดอกไม้ออกทันปะนี่ฮะ คือเสียดายแท้
มาปลูกไหม
เออ ไป
โอ้
ไปเป็นแถวๆไป <laughs> หาออกให้หมด <laughs>
คิดว่าอันเพิ่นมีแต่จักรยานขี่ติเนาะ
แมน
ลาดเราไปเที่ยวละ ต้องไปซับไก่แล้วเฮา
ปลูกไว้ยายปลูกไว้
เอาไปกินทำไม
บอแล้วหัวแต่ปลูกไว้ที่ไปสามมันน่ะล่ะ
มื้อนั้นนะ
อ๋อ
แมนอันที่มันมีก้อนๆมันน่ะนะเราเลยเอามาปลูกไว้ แหมเราปลูกสิมาซับของเราออกอีกแล้ว
ย้อมมาลูกไปหัว
ออกเด้อบัดนี้คน
ว้ายเหยียบอีกแล้ว ดึงออกเบิ้งดึงออก เกิดดึงออก
โอ้อีบ้า
ดึง
มันสิไปดึงได้ติ
ดึงใน ดึงให้มันลากมันออกมานำเอาไปปลูกมองอื่น
จม เรื่องไหนเฮ็ดไปเป็นหยังดึงบ่ได้กัน
มันสิลากนี่ไม่จะหักก็เอาบัดนี้
กูบอกให้มึงดึง
เอาเมียเบิ่งกันแล้วตัว
ลากมันมานำ
เอ้า
ห่วยมึงดึงมาให้เห็นอย่างซ้ำนี่ มันจะไปปลูกต่อได้บ่
โอ้ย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 
ตายแล้วรักแท้ฉัน
ไหลลงไปหันเนี่ย
ขึ้นบ่ได้เด้
คุ้มบ่เนาะบัดนี้สัปเหร่อ
ลูก
รถพ่วงเขา
กูใส่คนละพัก
เอาลูก
เอาโค้ดบอกดีๆดิโค้ดอะ
อาจารย์ <laughs> ได้แล้วแหละ
มา
มาได้แล้วร้อยบัดนี้
มาเลย
จะเหยียบอะไรเราอีกนะ <laughs> โอ้ย แดดร้อนแห้ง
นี่จะใส่จากตรงไหนอ่ะ ตายไม่ได้เลยแมง
ตรงนั้นมันมีหินอยู่แล้วอะเทแค่ช่วงนั้นแหละ